มานั่ง ไหนมานั่งคุยกันดีๆดิ
นายคืนหนี้พ่อฉันมาดิวะ ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ถ้าทนไม่ไหวนะ ก็กลับไปซะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
ฉันสิต้องพูดคำนี้ ฉันมีสิทธิ์จะอยู่ที่นี่
หรอ ในฐานะอะไรอ่ะ
ก็ในฐานะเจ้าหนี้นายไง
เหรอ
อย่ากวนตีนให้มันมากได้ปะฟังไว้นะอาทิตย์ ต่อให้ฉันน่ะไม่ใช่เจ้าหนี้นาย ฉันก็มีสิทธิ์จะอยู่ที่นี่ ในฐานะลูกค้าของโรงแรมนี้
โอเค โอเค นายนี่มันแถเก่งจริงเลย งั้นฉันขอถามเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะเจ้าหนี้ นายจะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่
ก็จนกว่านายอ่ะใช้หนี้ฉันครบไง ถามโง่ๆ
แล้วในฐานะลูกค้าล่ะ
ก็เรื่อยๆทำไมนายจะได้ลูกค้าเหรอ
ไม่หรอกครับ ผมไม่ไล่หรอก งั้นคุณลูกค้าช่วยจ่ายค่ามัดจำห้องพักให้ผมด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ทะเลมันสวยอะลูกค้ามันเยอะ
ได้ดิ เท่าไหร่อ่ะ ว่ามาดิ
อืม งั้นล่วงหน้าสักหนึ่งเดือน
เชี่ยตั้งแสนห้า
ครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่มีจ่าย เชิญครับ เชิญ
ไปอยู่ที่อื่นก็ได้วะโรงแรมสวยที่นี่มีอีกเยอะไม่ง้อหรอกเว้ย โอ้ โอ้ จะเต็มอะไรมาทุกที่วะเนี่ย
หน้าตาอย่างฉัน พอจะมีสิทธิ์บ้างไหมที่เธอจะ